บทที่แปด รักเดียวมิเคยลืม วันนี้ทั้งวันวิทโรมเอาอกเอาใจภรรยาเป็นพิเศษ เป็นเพราะว่าทั้งเขาและภาณินีต่างปลดแอกหัวใจให้ตัวเองด้วยกันทั้งคู่ สระว่ายน้ำของที่นี่ถูกสร้างเอาไว้ตรงกลางของบ้าน มีโดมสูงที่แสงสว่างสามารถลอดผ่านลงมาได้มารดาของวิทโรมก็นำต้นไม้ขนาดเล็กมาปลูกเอาไว้รอบบริเวณสระ มีเตียงนอนเหมือนแถบชายหาดไม่มีผิด ไอศิลาที่อยู่ในชุดว่ายน้ำทูพีซสีน้ำเงินลายหมากรุกเดินออกมาพร้อมกับชุดคลุม หญิงสาวมองเห็นสามีกำลังยืดเส้นยืดสายเพื่อลงไปว่ายน้ำภายในสระ ครั้นเหลือบไปมองตรงทางเข้าสระก็พบป้ายสีเหลืองตั้งเอาไว้ว่า ห้ามผ่าน พี่โรม ถอดเสื้อแล้วลงมาได้แล้วไอ ค่ะ หญิงสาวรีบถอดชุดคลุมออก มองเห็นเขาลงสระไปก่อนหน้า ก็รีบตามลงไปติดๆ พี่โรมไอสงสัยว่าทำไมต้องตั้งป้ายห้ามผ่านเอาไว้ด้วย เดินไปหาเขาตรงขอบสระ พร้อมกับตั้งคำถามวิทโรมดึงร่างของหญิงสาวเข้ามากอดเอาไว้แบบหลวมๆ ก็จะได้ไม่มีใครมาขัดจังหวะเวลาแบบนี้ของเรายังไงล่ะ พูดจบก็จูบภรรยาอย่างดูดดื่ม คนที่ยังปรับตัวไม่ทันและไม่เข้าใจในการกระทำหลายๆอย่างของเขา เริ่มจะมึนงงอีกรอบ พี่โรมไอไม่เข้าใจ วิทโรมยิ้มอย่างอารมณ์ดีเมื่อบางอย่างในใจได้กระจ่างและแน่ชัดจากเรื่องเมื่อคืนนี้ เขายกมือขึ้นปัดปอยผมที่เปียกน้ำของไอศิลาออกจากใบหน้า มองเข้าไปในดวงตาของผู้หญิงที่ทั้งชีวิตเขาแสนเบื่อหน่ายเต็มทน ทว่าวันนี้มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น ทุกอย่างมันกลับแน่ชัดและลึกซึ้งมากขึ้นกว่าที่เป็นไอสงสัยใช่ไหมว่าเมื่อคืนพี่ไปไหนมา ใช่ค่ะ ไอสงสัยมาก พี่ไปนั่งดื่มกับคุณพา ไปร้านที่เราเคยไปกันบ่อยๆเมื่อก่อน เขาหยุดนิ่งเพื่อมองปฏิกิริยาของหญิงสาว ไอศิลากัดปากตัวเองแน่นเพื่อไม่ให้มันแสดงความรู้สึกเสียใจออกมาให้เขาเห็น ทว่าแววตากลับส่อแววไหวละริก แล้วเราทั้งคู่ก็ได้รู้ เขาไร้พวงแก้มอิ่ม ที่เคยมองว่ามันป่อง น่ารักแผ่วๆ รูปต้นแขนนุ่มไปมาภายใต้น้ำที่อุ่นพอดี คะ คนถูกรั้งตัวเข้ากอดโอบกอดเขาเบาๆ ทุกส่วนของร่างกายถูกเขาโอบกระชับเอาไว้จนเต็มอ้อมกอด ความอุ่นของน้ำมีหรือจะเทียบกับอ้อมกอดของสามี ของผู้ชายที่เธอรักเขาจนหมดใจ รู้ว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม พี่เปลี่ยนไป หัวใจของคุณพาก็เหมือนกัน ไอรู้ใช่ไหม มันหมายถึงอะไร เขาถามคนที่ซุกหน้าตรงอกตัวเอง ไอศิลาดันตัวออกห่างเล็กน้อย เงยหน้ามองเขาแล้วส่ายไปมา เห็นเชือกสีแดงไหม เขาถามแปลกๆ ไอศิลามองไปรอบๆตัว ก็ไม่พบเชือกเส้นที่เขาพูดถึง ไม่เห็นนี่คะ มีสิ นี่ไง เขาทำท่าดึงเชือกขึ้นจากน้ำ แล้วยื่นให้ไอศิลาดู ไม่มี ไอศิลาส่ายหน้าไปมา ไม่เข้าใจว่าเขาจะเล่นตลกอะไรให้เธอดูกันแน่ ใช้หัวใจมองสิไอ เห็นไหม ด้านหนึ่งมันผูกที่ข้อมือของไอ ส่วนอีกด้าน เขาสาวเชือกไปตรงหน้าอกด้านซ้าย ก่อนจะมองศพเจ้าของดวงตากลมโตแบบมีความหมาย มันถูกล่ามเอาไว้กับหัวใจของพี่ คำพูดแสนซึ้ง ทำเอาหญิงสาวน้ำตาคลอเบ้าด้วยความตื้นตัน พี่โรม อ้าว ร้องไห้ซะแล้ว เพราะหัวใจพี่ถูกล่ามเอาไว้ด้วยมือของไอ พี่เลยไปไหนไม่รอดสักที มันมีเจ้าของมาตั้งแต่แรกนี่เอง เขากอดคนร้องไห้เสียจนแน่น ไอศิลาสะอึกสะอื้นด้วยความรู้สึกตื้อไปหมดทั้งหัวใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะพูดแบบนี้ออกมา พี่โรมเป็นรักแรก รักเดียวของไอ รักเดียวที่ไม่เคยลืมเลยในชีวิตของไอศิลา ไม่ว่าจะมีคนดีมากมายผ่านเข้ามา เธอก็ไม่คิดปันใจให้ใครอื่น พี่รู้ พี่รู้มาตั้งนานแล้วว่าไอรักพี่ แต่ว่าอะไรหลายๆอย่าง บางครั้งมันก็ไม่อาจเป็นไปอย่างที่เราคิด พี่เองก็ไม่เคยคิดเลย ว่าจะมีวันนี้กับไอ วิทโรมสารภาพตามตรง คงเป็นอย่างที่พี่โรมบอกจริงๆ ไอล่ามหัวใจพี่โรมเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว ก็คงจะใช่ ยังไงเสียพี่ก็เป็นของไอแล้ว ทั้งตัวและหัวใจ อย่าทิ้งพี่นะคนดี จูบแก้มอิ่มเบาๆ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นจุมพิตแสนหวานในเวลาต่อมา จะหยาดน้ำตาสักกี่หยด เขาก็จูบซับให้จนหายเหือด ทั้งคู่ต่างผลัดกันจุมพิต ผลัดกันกอดอยู่ในน้ำเสียเนิ่นนาน กว่าวิทโรมจะยอมผละห่างออก เหมือนไอฝันอยู่ คนเพิ่งหยุดร้องไห้ คล้ายไม่อยากเชื่อว่านี่คือเรื่องจริง ฝันอะไรทำแบบนี้ได้ด้วย มือหนากระตุกสายชิ้นบนออก ไอศิลาผวาคว้าตามอย่างรวดเร็ว แต่ก็ถูกมือของเขาดึงเอาไว้เสียก่อน พี่โลมไม่เอานะ จะมาแก้ผ้าในสระว่ายน้ำได้ยังไง เผื่อใครเผลอเดินเข้ามาไม่เห็นป้ายก็แย่นะสิ ไอศิลาหน้าตาตื่น พร้อมกับยกมือขึ้นปิดหน้าอกของตนเองเอาไว้ ก่อนจะอ้าปากค้าง เมื่อเขาเองก็ถอดกางเกงว่ายน้ำ ปล่อยให้ลอยไปกลางสระ พี่โลม แทบจะครางเมื่อเห็นรอยยิ้มของเขาดูมาดมั่นและไม่คิดเปลี่ยนใจเป็นแน่แท้ รู้อะไรไหมไอ เขาพูดระหว่างที่ประชิดอีกคน ไอไม่รู้อะไรทั้งนั้น เสียงปฏิเสธเบาหวิว วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านสักคน ทุกคนไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดกันหมด เลยมีแค่เราสองคนภายในบ้าน มีแค่เราสองคนแล้วทำไมต้องปักป้ายห้ามผ่านเอาไว้ล่ะคะ ไอศิลายังไม่สามารถไว้วางใจได้ ก็เผื่อหมาแมวของคุณแม่จะเดินผ่านมาไง พี่โลม ไอศิลาเริ่มปากคอสั่นพูดไม่เต็มเสียง หญิงสาวมองตามสิ่งที่หลุดลอยออกจากร่างไปด้วยสายตาระห้อย ก่อนจะโผล่เข้าในอ้อมกอดของเขาอีกครั้งด้วยความเขินอาย วินาทีนี้เธอไม่รู้หรอกว่าโลกภายนอกจะหมุนไปในทิศทางใด ขอเพียงได้อยู่กับเขาในอ้อมกอดแกร่งนี้เป็นพอ ไปตรงโน้นกันเถอะ ตรงโน้นของเขาก็คือราวบันไดสแตนเลส จุดประสงค์อะไรล่ะที่ต้องไปตรงนั้น พวงแก้มอิ่มที่ละเหลือเริ่มแดงเถือกขึ้นตามความคิด มาเลยไม่ต้องตีหน้าใสซื่อเลยนะไอ เขาดันร่างของภรรยาให้ไปตรงราวบันได กอดจูบสัมผัสรูปไล้อย่างนุ่มนวลทุกสัดส่วนของหญิงสาว มือของไอศิลาเกาะหัวไหล่ของเขาเอาไว้แน่น ไออายหมาแมวไอก็อาย หญิงสาวดันหน้าของคนที่กำลังซุกตัวเองออก วิทโรมทำหน้าเสียดาย ก่อนจะดันหญิงสาวให้ออกห่างจากบันได แล้วก้าวขึ้นไปอย่างเร่งรีบ เสียงประตูบานเลื่อนทางเข้าสระว่ายน้ำถูกดันปิด พร้อมกับเสียงกดล็อก เพื่อไม่ให้ตัวอะไรเดินผ่านเข้ามาได้ พอใจไหมแบบนี้ มีแค่ไอกับพี่แค่สองคน เขาเดินลงมาในสระอีกครั้ง วิทโรมสานต่อบทรักเมื่อครู่อย่างต่อเนื่อง จูบแล้วจูบเล่าอย่างโหยหา ยิ่งแสงสว่างจากโดมกระจกเบื้องบน สาดแสงลงมา กระทบกับผิวกายละเอียดเนียนนุ่มก็ยิ่งงดงาม ไอศิลาขาวเนียนผ่องน่ามองไปทุกหย่อมเนื้อ พี่โลม เสียงประท้วงหายไป มีเพียงเสียงน้ำที่แตกกระจายเป็นวงกว้าง กลายเป็นระลอกคลื่นเล็กใหญ่ ที่ถาโถมเข้าหาพวกเขาทั้งคู่ จบบริบูรณ์